สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีมาม่าต้มยำกุ้งถาดยักษ์นะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน และเราก็ยังมีกุ้งนะครับผม
อืม
หลายตัวมากนะฮะแล้วก็มีไข่ ยางมะตูมนะครับผมมาวันนี้กินเมนูง่ายๆครับผม
อ่า นี่ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับผมกุ้งเน้นๆเลย
อ้าว
เอาช้อน เดี๋ยวต้องใช้ตะเกียบช้อนนี้ตักไม่ได้มั้งมันเส้นมันยาวอ่ะ
ใช่มันยืด อือหือ
ให้นนท์ตักก่อน
นี่เอางี้ง่ายกว่าอย่างงี้ง่ายกว่า
จิ้มไข่ก่อนนนท์แน่นนท์ต้มไข่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวดิบเดี๋ยวสุกนะเนี่ยต้ม3
นะ
รอบ4 รอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยวันนี้อุบิเหตุไข่หน่อย อือหือ
ได้ปะ
โอเคได้ ร้อนๆเลยอ่ะ
ไม่มีมะนาวสดเนาะได้บีบใส่อีก
อืม มีไหมล่ะจะเอามา
ไม่เอาแล้วกินแล้วอะนั่งแล้วอะ
<laughs> ถ้าบีบมะนาวมันจะหอมมะนาวไง
นี่ ใช่ มาครับผู้ชมวันนี้เป็นมาม่าครับผม เมนูง่ายๆเลยวันนี้ พอดี ไม่ได้ออกไปข้างนอกครับผมมีมาม่าในตู้แล้วก็มีกุ้งเมื่อคืนไปตกกุ้งมาก็จัดเมนูนี้เลย
อือหือ นี่ก็สุดยอดเมนูแล้ว
ล่าสุดจะไม่กินเส้นแล้วนะ
ติดคอแป๊บนึง ฝืดคอ
น้ำเยอะแยะ
อือหือ
สดน้ำ
ไหนชิมกุ้งสิ กุ้งพี่เกมตกเลยเนี่ย อือหือ มันขี้เก่า
ว่าแต่นนติดคอผมก็ติดคอแล้วคุณผู้ชม
เนอะ มันปืดลงไปอะนะ นี่เดี๋ยวจิ้มไข่นี่ จิ้มไข่แดงไง
มันจุกอยู่ในอก
มันไม่ลงเหรอ
ลงไปแล้ว
บ้านเราเรียกว่ามันแก้น
มันแกนครับผมเส้นมันอืด เป็นไงกุ้งอร่อยปะ
อร่อย กุ้งหวานมันเดิมมันกุ้งสด
ไปมาเมื่อคืนมาเนี่ยคุณผู้ชม ดูหัวแดงแป๊ดเลย
มันด้วย
มัน
มัน
กินไปเลยเส้นอะแค่กินกุ้งดีกว่า
เส้นมา ทำไมอ่ะ <laughs> ฝืนคอ
จับยาก กุ้งไม่ได้กินนานนาน เป็นอาทิตย์ นี่
ไข่
ตัวอย่างใหญ่ มาม่ากี่ห่อนะ5 ห่อ ได้รางวัลจากการตกกุ้งคุณผู้ชม เนี่ยทั้งหมดเลย
ได้ถึงขนาดเอามาทำคลิปได้อะ
ได้ขนม20 ห่อ ได้มาม่ามา
ฮะ
ได้กุ้งโบ2 ตัว แล้วก็ได้รางวัลอื่นๆอีก
20 ห่อ
คุ้มอยู่เมื่อคืน
หมานคักหมานขนาด โอ้ หัว ทำเหมือนเดิมเลยอ่ะ นี่ โหกุ้งยังขาวกว่าผมอีกอ่ะ ดูดิ วันนี้ไปตากแดดมาด้วยเนี่ยโอ้โห
ตาแดด เพิ่งรู้เหรอ
กุ้งขาวกว่าผมอีก
นี่ทำให้เผ็ดอ่ะ พริกขั่ว
อร่อยอ่ะ
ต้มแล้วต้มอีกคุณผู้ชม ไข่ไม่สุก
ต้มไข่เป็ดด้วยทีแรกอ่ะ
2-3 รอบเลยนะต้มไข่เนี่ยนนท์อ่ะ ไม่มีความสามารถอะไรเลย
วันนี้ผิดพลาดทางเทคนิค ปกติผมต้มทีเดียวไง วันนี้ผิดพลาดนิดหน่อย
อย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่า กินยังไงนะกินมาม่า
ไอ้ซูดนั่นแหละแต่ก็หลับคือมันต้องแบบหลับตานิดนึง เพราะว่าผมโดนบ่อยอยู่นะเวลาซูดมาม่า หัวมันมาก
เดี๋ยวพี่ไปเอาพริกเผาดีกว่า
พริกเผา มีมะนาวออกมาด้วยนะ
มะนาวไม่มีแล้ว
อร่อย ไข่ ฟินเวอร์ กินกุ้งรอพี่ เอาน้ำพริกเผา คุณผู้ชม หัวฉ่ำ มีบ๊อบมะนาว
ไม่เอาไม่
หมดแล้วเหรอ
นี่ไง นี่
เฮ้ยเดี๋ยว พริกเผาหรือพริกลาบเนี่ย
พริกเผาที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวอะ
อ๋อ
คนดิ
แดงจัดเลย
น้ำใจแดง
เอามาจนเส้นจะหมดแล้วอ่ะ แดงแป๊ดเลย
เพิ่งนึกขึ้นได้อะ มันต้องสีอย่างนี้
สุดยอด อย่างนี้หอมพริกกว่า
นี่น้ำตาล
อะไรน้ำตาล โอ้โห
เป็นไง
มันไม่แซ่บนะใส่น้ำตาลไปแล้วอ่ะ
ไม่อยากมาแซ่บ
มันไม่ต้มยำกุ้งต้องเปรี้ยวนำเค็มตาม
มันต้องนัว ดีละ
หวานนะ
นี่คุณผู้ชมน่ากินขึ้นมาเลยเห็นไหม เป็นจังไง
อร่อยดี
เข้มข้น เรานี่ชอบนึกอะไรที่ จะกินหมดแล้วค่อยนึกได้นะ
ช้าไปหน่อย
เนี่ย
ไม่หน่อยอะเกือบหมดแล้วล่ะ น้ำแซ่บขึ้นมาเลยอ่ะ
หมดแล้วนนท์เดี๋ยวเนี่ยเอา
รสแบบว่าคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
นะ
ก๋วยเตี๋ยวใส่แบบเส้นมาม่าเงี้ยแซ่บเลยอ่ะ
ของคอเลย อันนี้มันก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
เนาะ คล้ายเลยนะ feel แบบว่า feel ต้มยำอ่ะคุณผู้ชม ต้มยำเส้นมาม่าอะไรเงี้ย โอ้ยเส้นหมดแล้ว
มันหิวนะ
หิวสิ
ฮะ
หิวผมไปนามาวันเนี้ย
โอ้โห
เติมกี่ถ้วยแล้วไม่รู้เนี่ย แซ่บอีหลี
ใครเดี๋ยวต้อง หน่วยครึ่ง อยากกินกุ้งเผานะคุณผู้ชม
เป็นกุ้งนะ
แต่ฐานไม่มี
ไม่มีทานไม่บอกจะได้เอามาให้
มาต้องคุย ยังไม่ได้
เอาหางแตกเนื้อ <laughs> ดูปาก โอ้ย ไหนไข่มันเป็นยังไง
ข้าวโพดชอบเลยเด็กกุ้งวันนี้ โดนใจเลยเด็ก
น้ำอร่อยอ่ะ
เอา คนละครึ่ง
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> สูตรนี้
ถาดเบิ่มคุณผู้ชม หมด เราได้กุ้งแล้วเนี่ย ไม่รู้ไปหิว
แล้วปกติกุ้งก็หมดก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไปหิวไหนมานะ เรานึ่งมันในมันละลายลงซึ้งหมดแล้วเนี่ย ตรงหัวมัน เนี่ย หัวมันละลายลงไปคุณผู้ชมเต็มเลยเมื่อกี้ผมไปตักกินในซึ้งก็มีนะ
ออกมาเป็นสีขาวๆเลยอ่ะ
อะไร
มันกุ้ง มันนึ่งอะไร
สีส้มสีส้ม
ขาวก็มีส้มก็มี
ตา
<laughs> อื้อหือ
เก็บให้ข้าวโพดบ้าง 4 ตัว
มากินกุ้ง
อ้าว ข้าวโพดมันชอบกินกุ้ง
ดีดี
แล้วผสมข้าวมันกิน
ของชอบมาเลย
ขอแบ่งตัวนึง
มันจะกุ้งแบบสดมากเลยอ่ะ ช่ำๆ ก๋วยเตี๋ยวสูตรนี้นะ มาม่าสูตรนี้นะใครได้กินก็ติดใจ จริง <laughs> มันเข้มข้น
ไปวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมชวนคุณผู้ชมนะมากินมาม่าเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมแต่ต้มไข่นานๆมาเนี่ยคุณผู้ชมต้มแล้วต้มอีกนะครับผม
ไม่เป็นไร ออกมาอร่อย
ออกมาดิบบ้างสุกบ้างสุกเกินบ้าง
ทำอ่ะ
เฮ้ยปวดใจ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ